สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกุมแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับดาวมฤตยูดวงนี้ด้วยนะคะดาวมฤตยูดวงนี้นะคะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้านี้นะคะเขาจะย้ายจากราศีเมษเข้ามาอยู่ที่ราศีพฤษภและจะอยู่ตรงนี้นะคะไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกห้านี้ค่ะดาวดวงนี้มีเกณฑ์การโคจรวิปริตนะคะเดินถอยหลังกลับไปสู่ที่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งในวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกห้านี้และก็อยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่แปดมีนาคมปีหกหกค่ะเขาถึงจะย้ายกลับมาอยู่ที่ราศีพฤษภแล้วอยู่ตรงที่ราศีพฤษภนี้นะคะเป็นเวลาถึงเจ็ดปีเลยนะคะ ดาวมฤตยูดวงนี้นะคะเมื่อเขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพเรือนอะไรหรือเป็นเรื่องอะไรของแต่ละลัคนานั้นนะคะเขามักจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบ ล้มล้างอันเก่าแล้วก็ให้เกิดในสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะหรือบางครั้งนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบไม่ไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวแบบฉับพลันทันด่วนก็เป็นไปได้แล้วดาวดวงนี้นะคะก็มักจะเป็นในลักษณะของสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่คนไม่เคยรู้มาก่อนหรือเป็นวิวัฒนาการที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมากๆเลยเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมซึ่งดาวมฤตยูดวงนี้นะคะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้านี้เขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุของท่านภพพันธุก็จะหมายถึงนะคะญาติพี่น้องหมายถึงนะคะเรื่องรถเรื่องบ้านและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในตรงจุดนี้เขาก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆเหล่านี้แต่จะค่อยๆมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปนะคะอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงในแต่ละครั้งภายในเจ็ดปีนี้ขึ้นอยู่กับดาวพระพฤหัสขึ้นอยู่กับดาวพระราหูแล้วก็ขึ้นอยู่กับดาวพระเสาร์ด้วยเพราะในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนั้นดาวทั้งสามดวงนี้นะคะก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาของเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดาวสามดวงนี้มีอิทธิพลต่อท่านมากๆในการเปลี่ยนแปลงของดาวมฤตยูที่มาอยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ บางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีนะคะญาติผู้ใหญ่นะคะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจากท่านไปก็เป็นไปได้ในช่วงเจ็ดปีนี้นะคะหรือในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนี้บางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรถเรื่องของบ้านเรื่องของที่ของทางบางท่านนะคะ ถ้าดาวดวงนี้นะคะมีเกณฑ์การส่งเสริมในแง่ดีก็อาจจะทำให้ท่านนะคะมีบ้านใหม่มีรถใหม่มีที่ทางขึ้นมาแบบคนร่ำรวยเลยก็เป็นไปได้แต่ในทางที่เสียนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าเรื่องบ้านเรื่องรถหรือเรื่องที่เรื่องทางของท่านก็อาจจะสูญสิ้นหรือหมดไปเลยก็เป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงภายในครอบครัวของท่านก็ได้ภายในครอบครัวของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือ บางท่านนะคะภายในครอบครัวนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นก็เป็นไปได้แต่ในผลดีนะคะทุกคนนะคะที่อยู่ภายในครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมคะหรือสิ่งเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาอาจจะจบสิ้นไปเลยก็เป็นไปได้ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของท่านด้วยนะคะและก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวพระพฤหัสดาวพระราหูและดาวพระเสาร์นั้นในช่วงของเจ็ดปีนั้นเขาโคจรไปได้เด่นไปได้ดีหรือเขาโคจรไปในจุดที่เสียของท่านมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะในการที่จะพิจารณาดวงในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนี้ เพราะฉะนั้นค่ะในช่องของ Jirarpharchannel ก็จะมีการอัปเดตดวงให้เรื่อยๆเลยนะคะทุกๆเดือนเป็นต้นไปเลยค่ะดาวมฤตยูใช่ไหมคะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของชาวลัคนาราศีกุมภ์แล้วเขาก็จะมีผลนะคะส่งแสงนะคะหรือพลังไปถึงเรื่องการงานของท่านด้วยเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนี้นะคะการงานของท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางท่านนะคะอาจจะมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามาบางท่านนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงจากการงานที่ดี เป็นไม่ดีเลยก็ได้หรือบางท่านนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงจากการงานที่ไม่มีมาก่อนอาจจะมีแนวความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้การงานของท่านมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นระยะเวลาถึงเจ็ดปีเลยก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจากการที่ดาวมฤตยูนะคะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านเช่นนี้ก็พอจะสรุปได้แล้วนะคะว่าในช่วงระยะเวลาประมาณเจ็ดปีนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องที่เรื่องทางอาจจะเป็นในทางที่ดีหรือทางที่ร้ายก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยและในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนี้นะคะการงานของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอาจจะร่ำรวยการงานมีความมั่นคงโดดเด่นหรืออาจจะการงานนะคะเกิดความวิบัติ เสียหายไปเลยก็เป็นไปได้และในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนี้นะคะก็จะมองเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะในตรงจุดนี้น่าจะมองไปในแง่ที่ดีมากกว่านะคะไม่ว่าการเงินนะคะเราก็มาดูในช่วงที่เจ็ดปีที่ดาวมฤตยูอยู่ตรงจุดนี้นะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงถึงเจ็ดครั้งด้วยกันนะคะ ในปีหกห้านี้เขาอยู่ที่การเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในปีหกหกจนถึงหกเจ็ดนะคะเขาโคจรไปอยู่ในภพสังคมคนรอบข้างเพราะฉะนั้นการเงินของท่านจะได้ตำแหน่งราชาโชคเลยนะคะท่านจะได้เงินมหาศาลมากๆตั้งแต่ปีหกหกถึงประมาณหกเจ็ดนะคะพอหกเจ็ดถึงหกแปดนะคะดาวการเงินของท่านไปได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ก็จะมองเห็นได้ว่านะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้มีเกณฑ์การโคจรนะคะไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีหลายๆปีเลยและดาวดวงนี้อย่าลืมนะคะมันหมายถึงโชคลาภของท่านด้วยจากการพยากรณ์ที่ดาวมฤตยูโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพพันธุของท่านเช่นนี้จิลามองไปแล้วนะคะอาจจะเป็นในแง่ที่ดีมากกว่าแง่ที่เสียนะคะบางท่านนะคะที่ไม่เคยมีบ้านไม่เคยมีรถก็อาจจะมีบ้านมีรถขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้เป็นช่วงเวลาก่อร่างสร้างตัวนะคะรวมไปถึงนะคะการงานของท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะจากท่านที่ไม่มีลู่ทางก็กลับกลายเป็นว่ามีลู่ทางใหม่ๆเข้ามาและทำให้การงานของท่านมีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกุมค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ